สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มานาครับ สิมาตามหาบักม่วงน้อยครับ สิเอาไปบ่ายโบกครับ คึดฮอดคึดถึงสมัยก่อนๆ ครับ สมัยตอนน้อยๆ สมัยบักม่วงมันบ่มีนะครับ ก็เลยสิมาตามหาบักม่วงน้อยครับ
ต้นบักม่วงน้อยพี่น้อง บักม่วงน้อยก็คือบักม่วงสมัยก่อนนะครับ มันอึดมันอยาก มากสุดก็เป็นบักม่วงน้อยนี่แหละครับ พอได้กินสุกกินส้มนะครับ แต่กี้โอ้ย อึดอยากคัก บ่คือสมัยนี้ครับพี่น้อง มันหลายพันธุ์นะครับ บักม่วงหลายพันธุ์หลายแนว แต่ก่อนนี่ คันแม่นลมพายุหรือลมฝนมานี่ แล่นมาเก็บเด้ครับพี่น้อง เก็บต้นนั่นต้นนี่ นี่จั่งซี้แล้ว นี่จั่งสิได้เก็บนี่ คันมาบ่นั่นก็คือผู้อื่นสิมาญาดก่อนเด้พี่น้อง <laughs> ต้องคำว่าอีโต้ อีโต้ อีโต้ปอก
ได้หลายเติบหนึ่ง บักม่วงน้อยครับ สิเอาไปบ่ายโบกครับ
บักม่วงน้อยเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซึ่งหาง่ายนะครับ ขึ้นง่ายแล้วก็ลูกดกนะครับ บ่ายโบกคืออิหยัง ติดตามตอนต่อไปเด้อครับ